ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นะครับ ผมรู้สึกดีใจนะครับ ได้มาเจอพี่น้องในช่วงที่หัวค่ำอย่างนี้นะครับ เพื่อในการที่จะได้พูดคุยกันสาระทางการเมืองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันเริ่มห้วนกันมาทุกขณะทุกขณะ ช่วงระยะเวลาของกลุ่มกบฏเทพ นะกลุ่มกบฏสุเทพเทือกสุบรรณกำลังที่จะจบลงกันเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ ผมก็ใคร่อยากจะขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า แต่ละวันแต่ละวัน พวกมันนี่ มันไม่อยากจะให้มีกลางคืนเลย ต่อที่จะให้มีองค์กรอิสระช่วยเหลือมันยังไงก็แล้วแต่ ต่อให้มีไอ้พวกศาลเหี้ยๆยังไงที่จะช่วยมันยังไงก็แล้วแต่ แต่กลางคืนมันจะเจอลูกปืนและลูกระเบิดทุกวันทุกวันทุกสถานที่ ถามว่ามันจะทนได้ไหม มันจะทนได้ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ มึงไม่ใช่มนุษย์เหล็กนะเว้ย <laughs> มึงมนุษย์ประกอบด้วยเนื้อหนังมังสาเขาเรียกว่าถ้า ทางภาษาพระเขาเรียกว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประกอบกันเสร็จมีวิญญาณเข้ามาครอบครองนั่นคือร่างกายของคน พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพวกมันก็เป็นมนุษย์ที่มีเนื้อหนังมังสาถามว่าจะทนลูกระเบิดลูกปืนได้ไหม กูไม่รู้นะว่าใครไปทำให้พวกมึง เพราะมึงสร้างศัตรูไว้ทั่วประเทศกันแล้วกัน ต่อไปนี้ผมจะขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า องค์กรอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำตัว ก้าวก้าวก่ายหน้าที่ขององค์กรอื่นสถาบันอื่นก็คือปปช กำลังที่จะชี้มูลความผิดท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับรัฐบาลให้ล้มลงเร็วๆจบสิ้นเร็วๆ พี่น้องครับ น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้ ผมเข้าใจนะครับว่า คดีของพรรค คดีของทางฝ่ายรัฐบาลก็คือเรื่องโครงการจำนำข้าว พี่น้องครับ เราคิดว่าถ้ามันจะกล้าอาจหาญในการที่จะมาชี้มูลความผิดท่านนายกรัฐมนตรีทั้งทั้งที่พวกมึงไม่เคยชี้มูลความผิดของพรรคประชาธิปัตย์เลยในยุคของนายชวนในยุคของ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็แล้วแต่ ในยุคของนายชวน ก่อตั้งกลุ่มปลสคือบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่ไปกวาดต้อนเอามาจาก บริษัทไฟแนนซ์บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัดพ่อแม่พี่น้องครับเอามารวมกันเขาเรียกว่าจัดการบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่มีอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์คำว่าอสังหาริมทรัพย์ก็คือเคลื่อนที่ไม่ได้ส่วนสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้อย่างรถยนต์อย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าเคลื่อนที่ไม่ได้ก็อย่างเช่นบ้านและที่ดินอย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นเงินงบประมาณทั้งแปดแสนกว่าล้านที่เสียหายไปมึงจะว่ายังไงวิชามหาคุณ พี่น้องที่เคารพครับถ้ามึงจะอาจหาญ เรียกได้ว่าให้มันสมน้ำสมเนื้อ เอาคดีพิคดีของปลสมาพิจารณาใหม่ นอกจากนั้นคดีของพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นคดียึดเขาใหญ่แพงของนายสุเทพเทือกสุบรรณไม่ว่าจะคดีโกงโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งไม่ว่าจะเป็นคดีในการที่จะไปบุกยึดสถานที่ราชการหรือสปกสี่ศูนย์หนึ่งหรือบุกยึดถนนหลวงทำให้พี่น้องประชาชนเกิดการจราจรติดขัดและทำให้เกิดการเดือดร้อนไปทุกหัวละแหงเพราะฉะนั้นเยอะแยะมากมายสุดที่จะคณานับถ้ามึงแน่จริงให้มึงยกมาพิจารณาและเชือดพรรคประชาธิปัตย์ให้หมดตายไปเลยใช่ไหมพี่น้องครับ และนอกจากนั้นถ้ามึงไม่ทำมึงขืนมาพิจารณาคดีของพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลเพื่อต้องการล้มท่านนายกยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นนายกที่ประชาชนเลือกตั้งกันเข้ามามึงต้องเจอตีนพี่น้องประชาชน ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ถามมึงก่อนว่าไอ้วิชามหาคนที่ไปปปช กูแค่ไปบอกมึง ถึงจะเกิดการพังรั้วกันเข้าไปมึงบอกว่าค่าเสียหาย ขนาดกุญแจของมึงมึงบอกว่ามีค่าคุณค่ามหาศาล ไอสัตว์คุณค่ามหาศาลเดี๋ยวกูซื้อกุญแจไปให้มึงจบไหม ฮะ แล้วมึงไม่ต้องมาพูดถึง เพราะมึงเป็นคนชั่วที่เป็นสุนัขเปรียบเสมือนเป็นสุนัขรับใช้ของพวกอำมาตย์ชาติชั่วใช่ไหมพี่น้องครับ และขณะนี้รู้อยู่แล้วว่าการที่มึงเตรียมในการที่จะเงื้อดาบฟันรัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็เท่ากับว่ามึงไปเลือกข้างอยู่กับฝ่ายกบฏสุเทพเทือกสุบรรณใช่ไหมพี่น้องครับ และนอกจากนั้นผมต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า พวกหนึ่งที่พยายามที่จะคิดว่าตัวเองดี พยายามในการที่จะคิดว่าตัวเองอยู่ในกรอบในร่องในรอย และพวกนี้ก็คือพวกกกต นะครับพ่อแม่พี่น้องกกตถ้าแปลตามตรงก็ก็บอกว่าคณะกรรมการจัดการเลือกตั้ง คือสสและสวหรือข้าราชการระดับไหนก็แล้วแต่ถ้ามีการเลือกตั้งไอ้พวกนี้ต้องเข้าไปดูแลต้องไปจัดการแต่ว่าในชุดของนายสมชายศรีสุทธิยากรไอ้ตัวนี้มันก็คือไอ้สุเทพเทือกสุบรรณสองนั่นเองครับพี่น้องครับ เตรียมในการที่จะทำลุกลี้ลุกลนทำเป็นว่ากลัว พวกม็อบไปกระทืบบ้างไปโดนขัดขวางบ้างแล้วเสร็จแล้วก็ กลัวว่าจะผิดกฎหมายบ้างเรียกร้องให้กับท่านนายกไปออกพระราชกฤษฎีกา มึงไม่รู้หรือว่า กฎหมายพระราชกฤษฎีกาฉบับที่หนึ่งยังใช้ได้อยู่และฉบับที่สองจะยกเลิกนั้นมันจะต้องมีการไปแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญก่อนมึงไม่รู้เลยไอ้สมชัย ทำไมมึงโง่เป็นควายอย่างนี้ พี่น้องครับการที่ทางรัฐบาลท่านนายกไปแก้ไขข้อกฎหมายไปออกกฎหมายกฤษฎีกาหรือไปออกกฎหมายอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะมันจะขัดกับรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายแม่บทเพราะฉะนั้น ท่านนายกหรือคณะรัฐมนตรีคิดถูกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับมึงจัดการเลือกตั้งไปเลยไอ้กกตท่าชั่ว กกตมันก็คือว่า ตอนหลังมามันแปลว่ายังไงครับพ่อแม่พี่น้องครับแปลว่าแกงกลัวตาย สุดท้ายน่าจะว่าเรียกว่าแปลว่าแกงกวนตีน แกงกวนตีนใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นสองกลุ่มนี้กกตก็พยายามเตะถ่วงว่านายกออกกฎหมายให้หน่อยเดี๋ยวพวกผมจะทำตามอย่างนั้นอย่างนี้อ่าพอท่านพรรคเพื่อไทยมาบอกว่าไม่ต้องทำไปเลยหน้าที่ของพวกมึงไอสัตว์แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าทำไมมาเฮ้ย ผมจะประกาศให้มีการรับสมัครเลือกตั้งที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะเป็นสิทธิ์ของผมนะถ้าพูดอย่างนี้เอาไอสัตว์แล้วมึงทำไมมึงไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งโดยสมบูรณ์แบบหรือยังไงแปลว่าจิตใจมันไม่บริสุทธิ์เพราะมันทำยึกยักยึกยักนี่ก็เท่ากับว่ามันเป็นพวกเดียวกับม็อบสุเทพเทือกสุบรรณใช่ไหมพี่น้องครับ จะเห็นได้ว่า บางครั้งมันโผล่หน้าออกมามันก็หลงคล้องนกหวีดออกมา บางครั้งมันโผล่ออกมามันก็ใส่ปอกมือเป็นแถบธงชาติสีธงชาติพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกได้ว่าพวกมันพวกเดียวกันและเป็นการเตะทวงของการเลือกตั้ง ดึงเวลายืดเยื้อออกไปเพื่อที่จะทำให้เกิดสุญญากาศยาวนานไม่ให้มีนายกรัฐบาลหรือว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาทำงานบริหารประเทศชาตินะครับพ่อแม่พี่น้องครับและโดยเฉพาะชุดกำลังที่จะได้รับเสียงประชามติจากปวงชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศก็คือรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์รอบสองใช่ไหมพี่น้องครับ มันรู้ดีว่าพรรคประชาธิปัตย์ต่อให้เกิดชาติไหนก็ไม่มีส่วนในการที่จะมาเป็นรัฐบาลได้มันเลยจำเป็นจะต้องเตะถ่วงเพื่อที่จะไปเล่นแง่เล่นมุมว่าข้อกฎหมายนั้นข้อกฎหมายนี้จะผิดไหมไปเลือกตั้งชุด วันที่สองที่ไม่มีการเลือกตั้งในยี่สิบแปดเขตนะฮะในเจ็ดแปดจังหวัดภาคใต้จะเข้าข่ายในการทำถูกไหมหรือจะผิดกฎหมายและการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะฮะที่ผ่านมาไม่มีการเลือกตั้งในเขตต่างๆเราจัดการเลือกตั้งใหม่ ดึงยืดไปถึงเมษายนได้ไหม นั่นแน่ มันต้องการในการที่จะให้เกิดสุญญากาศให้มีการเลือกตั้งมาราธอนจนกระทั่งพี่น้องคนที่ใส่เสื้อขาวที่เคยออกมาเรียกร้องว่าขอร้องอย่าให้มีความรุนแรงอย่าสร้างเงื่อนไขไปสู่ความรุนแรงและขอร้อง นะครับขอเรียกร้องให้เดินตามกรอบประชาธิปไตยบ้างและถือสิทธิ์และให้เกียรติให้สิทธิ์ของฉันบ้างก็คือ respect my vote นะ นั่นก็คือภาษาอังกฤษที่เขาเขียนเอาไว้พวกเสื้อขาวเขาจะไปโชว์ไว้พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เขาออกมาแสดงสิทธิ์อีกครั้งแล้วเสื้อขาวขอเสียงตบมือให้พี่น้องเสื้อขาวหน่อยครับ พวกนี้นะครับเขาก็อดไม่ลนทนไม่ได้พร้อมแล้วที่จะเดินทัพตามหลังคนพี่น้องคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยทั่วทั้งประเทศและต่อไปนี้ถ้าหากว่าปปช มันชี้มูลความผิดนายกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ พี่น้องที่เคารพโปรดทราบโปรดฟังกันเอาไว้ขอให้รัฐบาลท่านนายกไม่ต้องไปทำตามคำพูดของมันคำสั่งของพวกมัน ให้อยู่ที่บ้านเฉยๆเลยและพ่อแม่พี่น้องทั่วทั้งประเทศผู้ที่รักประชาธิปไตยเดินกันไปทั้งหมดไปเหยียบไอ้พวกปปชให้มันตายจมดินไปเลย พี่น้องที่เคารพครับ มันถึงเวลาแล้วในเมื่อไอ้ศาลมันก็พึ่งไม่ได้ตัวบทกฎหมายก็ไม่เป็นบรรทัดฐานของสังคม ไม่มีความเป็นธรรมไอ้พวกศาลก็ศาลพวกของพวกมันเพราะฉะนั้นถ้าผมจะพูดแล้วว่า มึงไม่รู้เลยเหรอมึงอยู่แต่ในห้องทำงานติดห้องแอร์มึงไม่ยอมชะโงกหน้ามาดูเหตุการณ์ข้างนอกของบ้านของเมืองเลยหรือไอ้พวกคณะตุลาการทั้งหลายแหล่ และนอกจากนั้นมึงไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์มึงไม่เคยดูทีวีอะไรเลยเหรอที่ในการที่จะดูว่า ทำไมมึงพูดไปได้ว่าม็อบไอ้สุเทพหน้าดำไอ้สัตว์บ้าเนี่ยมันเป็นม็อบที่ชุมนุมกันโดยสันติอหิงสาและปราศจากอาวุธมึงพูดไปได้ยังไง มึงพูดไปได้ยังไงมึงไม่รู้หรือว่ามันน่ะพกกระบอกปืนไปตั้งหลายสิบกระบอกไปยิงตำรวจที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงใช่ไหมพี่น้องครับ และพวกการ์ดของมันมันก็มีการเอาปืนระดับปืนสงครามอาวุธสงครามเลยไปไล่ยิงคนที่สี่แยกหลักสี่ใช่ไหมพี่น้องครับ และมันพวกมันก็เอาระเบิดไปเฟี้ยงใส่ตำรวจกรณีที่สะพานผ่านฟ้าใช่ไหมครับ และไอ้พวกตุลาการหน้าโง่ วันนี้เขาเสียงปืนไล่ผมมาแล้ว ไอ้พวกตุลาการหน้าโง่มึงไม่รู้จักเลยเหรอหรือว่ามึงโง่งำเงือกอยู่แต่ในห้องแอร์ไอ้พวกบ้า มันสมควรที่จะลาออกได้แล้วใช่ไหมพี่น้องครับ เอาเถอะวันนี้ที่จริงผมจะมีเรื่องหลายหลายข้อหลายอย่างเดี๋ยวอาจจะพบกันรอบสองก็ได้เพราะว่าถ้าวิทยากรของท่านไม่มาขอบพระคุณมากครับครั้งที่สองแล้วเสียงปืนดังผมก็ตกใจ <laughs> ขอบพระคุณครับ ลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณ